นะเรายังมีสไลด์อีกสไลด์หนึ่งครับอยากจะฝากท่าน <coughs> ตะกี้ต้องมี3ข้อนะถ้าไม่ครบ3ไม่ครบองค์3แสดงว่าท่านยังใช้หลักกาลามสูตรไม่ถูกต้องนะมันจะกลายเป็นกาชามสูตร ท่านจะเป็นคนฉลาดท่านจะเป็นพหูสูตรคือรอบรู้เรื่องของโลกิยะทั้งหมดของโลกเนี่ยท่านต้องใช้หลักกาลามสูตรให้ครบถ้วนและให้ถูกต้อง อย่าตะแบง อย่าหลอกตัวเองอย่าอวดดีอย่าอวดรู้วันนี้เราชำระให้หมดแล้วนะทั้ง10ข้อ สไลด์อันนี้คือ <coughs> เชื่อตาม ปฏิบัติตาม แล้วก็ไม่เชื่อ เชื่อตามปฏิบัติตามแล้วก็ไม่เชื่อโดยไม่ใช้3ข้อตะกี้ที่เราพูดสไลด์แผ่นตะกี้เพิ่งผ่านมานะ ไม่สืบค้นไม่สอบสวน ไม่สังเคราะห์ จนเข้าใจได้ด้วยตัวเองว่า มีคุณมีโทษมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์เป็นกุศลหรือเป็นอกุศลถ้ายังไม่ได้ผ่านขั้นตอนเหล่านั้นแล้วดันเชื่อตามปฏิบัติตามหรือปฏิเสธไม่เชื่อ แสดงว่าท่านเป็นคนงมงาย พี่น้องครับท่านเป็นคนงมงาย แต่ ถ้าท่านใช้ข้อที่4พี่ๆน้องๆครับถ้าไม่เชื่อแล้วดันทะลึ่งต่อต้านอีกครับ อย่างนี้พระบิดาเรียกว่าโง่เง่า โง่เง่านี่แปลว่าเป็นเง่านี่หงิกหงิกเป็น ไอเง่าของขิงของข่าเนี่ยมันเหมือนสมองนะครับ แต่มันหงิกหงิกครับหงิกหงิกงองอมันเหมือนกับสมองเหมือนขิงเหมือนข่าเหมือนหัวขิงแง่งข่า ไม่มีปัญญา เขาเรียกว่าโง่เง่า งมงายคือมีปัญญาแต่ไม่รู้จักใช้ โง่เง่าก็คือไม่มีปัญญาก็เหมือนไม่มีครับ ไม่ใช่ไม่รู้จักใช้นะไม่มีเลยครับ เพราะพวกเขา สามพวกที่1 1 2 3นะไม่ก้าวล่วง งมงายกับความเชื่องมงายกับความไม่เชื่อของตัวเอง แต่ไม่ก้าวร้าวไม่ก้าวล่วง ไม่ใช้คำพูดจาบจ้วงล่วงเกินอย่างไม่รู้กาลเทศะ ไอ้พวกนี้คือโง่เง่าเลยครับบรมโง่เง่าด้วยซ้ำครับถ้าจะให้เรากล่าวนะฮะ พี่ๆน้องๆครับเราขออนุญาตอีกนิดนึงครับ คำถามที่มีก็มี เรื่อง หลักแห่งกาลามสูตรก็เอวังด้วยประการฉนี้นะครับ หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้ประโยชน์กับท่านทั้งหลายไม่มากก็น้อยและให้รู้ว่าไอ้หลักของกาชามสูตรที่ใช้กันอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักบวชเองหรือมหาครุตนใดก็ตาม ทำใจกว้างๆทำใจร่มๆและลองศึกษาทบทวนตามที่เราวิเคราะห์วิจัยวิจารณ์ให้ท่านฟังและท่านลองดูที่ว่าตัวท่านน่ะบกพร่องตรงไหนท่านก็แก้ไขซะครับไม่ต้องมาขอบคุณเราไม่ต้องมากราบขอบพระทัยพระบิดาหรอกเพราะเป็นหน้าที่ของเราและเป็นหน้าที่ของพ่อที่จะต้องมาฉุดช่วยจิตวิญญาณของท่านทั้งหลายให้หลุดพ้นกลับบ้านในชาตินี้ให้ได้เพราะว่าพระบิดาชำระโลกเพื่อการปิดยุคแล้ว ไม่มีเวลาให้ท่านมาโลดแล่นอยู่แล้ว บนสวรรค์มายาก็เช่นกันได้ยินพระโอวาทของพระองค์ที่ทรงกล่าวผ่านเรามาถ้าท่านยังมีมิจฉาทิฏฐิยังมีอคติยังดื้อรั้นดันทุรังยังคิดว่าตัวเองอยู่บนนั้นเหนือกว่ามนุษย์เหนือกว่าอาจารย์ปริญญาฉันไม่ฟัง ฉันปฏิเสธพระเจ้าเพราะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเรื่องพระเจ้า จริงๆแล้วเราจะมาวิเคราะห์ให้ท่านฟังวันหลังก็ได้นะว่าถึงแม้พระพุทธเจ้าไม่ทรงเอ่ยถึงพระเจ้า ไม่ทรงเอ่ยถึงพระ chitchakraval แต่พระองค์ก็ได้สำแดงบางสิ่งที่สามารถทำให้คนฉลาดเนี่ยมองออกบอกได้ว่าแท้จริงแล้วพระพุทธองค์ก็มีผู้ที่อยู่เหนือกว่าพระองค์ครับ เสาร์หน้าเราจะคุยเรื่องอะไรเราไม่ทราบอยู่ที่พระบิดาจะทรงเมตตาว่าจะใช้หลักสูตรอะไรมาสอนฉบับพิสดารก็คือฉบับ ที่สามารถฟังและเอาไปปฏิบัติได้เลยยอมรับไหมฮะว่านี่หลักแห่งกาลามสูตรเนี่ยใช้เวลาประมาณ4ชั่วโมงเศษ เป็นฉบับพิสดารจริงๆเราเชื่อมั่นว่าเราทำให้ท่านทั้งหลายเนี่ยฉลาดขึ้นแน่นอนครับในการเรียนรู้ฉลาดที่จะเป็นมนุษย์ฉลาดที่จะรับฟังฉลาดที่จะวิเคราะห์ฉลาดจะสังเคราะห์ ฉลาดที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยไม่ต้องหนีเข้าป่าไปหาความวิเวกครับอยู่ในป่าคอนกรีตอยู่กับคนเยอะๆท่านก็มีความสุขท่านก็วิเวกได้เพราะทุกอย่างอยู่ที่จิตใจของท่านอยู่ที่ปัญญาอยู่ที่สมองของท่าน ใช่หรือไม่ ท่านใช้อายตนะเป็นหรือเปล่าไปนั่งหลับตาอยู่ในป่าคนเดียวเนี่ยไม่ได้ฝึกสถานการณ์จริงเลยไม่ได้ฝึกการใช้ปากในการพูดคุยไม่ได้ฝึกใช้ตาในการมองในการสังเกตไม่ได้ฝึกหูในการรับฟังอยู่แต่ในป่าไม่มีบทเรียนไม่มีบททดสอบอะไรเลยครับแล้วท่านจะเก่งได้ยังไงครับท่านเป็นฆราวาสท่านต้องใช้ชีวิตขณะที่ลืมตาอ้าปากอยู่ อายตนะทุกอย่างต้องเปิดอยู่แต่เวลาท่านไปฝึกท่านไปนั่งหลับตาอยู่คนเดียวเหลือแต่จิตอย่างเดียวท่านฝึกแต่จิตอย่างเดียวครับ แต่พอกลับมาเป็นฆราวาสต้องใช้ชีวิตอยู่ในสังคมท่านกลับไม่ชำนาญในการใช้หูใช้ตาใช้ปาก แล้วใช้สมองกับจิตไม่สัมพันธ์กันกับอายตนะเลยเพราะไม่เคยฝึกจากสถานการณ์จริงไซโคโชของเราสิครับ ที่ภูกระต่ายเนี่ยเราจัดทุกเดือนนะฮะก่อนหน้าจะมีโควิด -19 เนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งครับ เมื่อสถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้น ไซโคโชของเราจะโชว์ให้คนทั้งโลกดูครับ เพื่อให้รู้ว่าเราชำระจิต ชำระปัญญาของเรา ชำระจิตใจให้ใสให้สวยติดอาวุธทางปัญญาให้กับตัวท่านเองด้วยกระบวนการไซโคโชของปริญญาเนี่ย ไม่ต้องมานั่งหลับตาเพราะเราหลับตามานานแล้วหลับในไปก็มีนะก็ยังไม่เห็นทำให้จิตวิญญาณของเราก้าวหน้าเลยได้แต่เชื่อว่านั่งหลับตานานๆปฏิบัติฌานสมาธิเดี๋ยวกูก็นิพพานได้ นะเข้าฌานสมาธิเข้าฌานสมาบัติเดี๋ยวทำให้จิตกูเป็นทิพย์ตาทิพย์หูทิพย์ แล้วต้องการปรารถนาตรงนั้นถามจริงๆครับมรรคผลของพุทธศาสนามรรคผลสูงสุดในการปฏิบัติคือนิพพานคือหลุดพ้นพี่น้องครับไม่ใช่ได้ อุตริอวิชชาหูทิพย์ตาทิพย์ ไม่ใช่ นั่งกรรมฐานเพื่อหวังจะได้ตรงนั้นน่ะท่านเนี่ยท่านก็คิดผิดแล้วครับ จิตจักรวาลสายนี้นำทางท่านทั้งหลายสู่นิพพานหรือหลุดพ้นออกไปจากอนันตจักรวาลแต่ขณะที่ยังไม่หลุดพ้นขณะเป็นมนุษย์ก็จะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยอยู่กับทุกข์ก็สุขได้อยู่กับทุกข์ก็สุขเป็นไม่เกลียดทุกข์ไม่กลัวทุกข์ไม่หนีความทุกข์ ยิ้มให้กับความทุกข์เพราะอะไรเพราะความทุกข์เกิดขึ้นเพราะเรากำลังเจอปัญหาเรามีปัญญาอยู่กับตัวกลัวอะไรแก้ปัญหาได้ความทุกข์ก็หายไปไม่ต้องหนีไปแขวนต่องแต่งเป็นเทพเป็นเทวดาอยู่ข้างบนให้เดือดร้อน เห็นไหมจิตหยาบของเราฉลาด กายหยาบของเราก็ฉลาดเมื่อจิตหยาบฉลาดกายหยาบฉลาดจิตวิญญาณของท่านก็มีความสุขครับจิตวิญญาณของท่านก็จะร่าเริงนะครับเนาะอ้าวเราขออนุญาตตอบคำถามคำถามเดียวตอบคำถามเป็นความรู้นะคำถามเดียวนะคำถามเดียว ท่านถามมาว่า มรรควิถี chitchakraval เนี่ย สอนให้หลุดพ้นได้ด้วยปัญญา และจะมีวิธีการนึกอย่างไรเพื่อให้สมองทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เป็นคำถามที่ดีนะฮะเราค้างมา2 สัปดาห์แล้วเราเลยขอตอบสักหนึ่งคำถามแล้วอีก10คำถามนะครับไว้รอนะเมื่อมีเวลาเหลือท้ายชั่วโมงเราจะตอบให้เพราะว่าการสื่อพระโอวาทกับพระบิดานั้นบทเรียนของพระองค์สำคัญกว่าคำถามของท่านครับเพราะมันเป็นของคนทั้งโลกแต่คำถามของท่านมันเป็นคำถามที่ท่านอยากรู้อยู่คนเดียวแต่เราคิดว่าเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะเท่านั้นเองครับเราจะตอบท่านสั้นๆครับการคิดที่มีประสิทธิภาพ เพื่อทำให้เราฉลาดข้ามผ่านบททดสอบและเข้าถึงบทเรียนทุกอย่างได้ บททดสอบจิตสำนึกที่จิตวิญญาณของท่านเขียนมาจากภพชาติแรก หรือบททดสอบของท่านที่จิตหยาบของจิตวิญญาณเนี่ยในชาติที่แล้วเขียนเองตอนเป็นมนุษย์แล้วเขียนมาทดสอบจิตสำนึก รวมทั้งบทเรียนโลกทั้งหลาย ต้องใช้ปัญญาคือต้องใช้ความคิดเอาเป็นว่า effective thinking การคิดที่มีประสิทธิผลหรือการคิดที่มีประสิทธิภาพนั้น มีหลักการดังต่อไปนี้ครับ อย่างแรกครับ พี่ๆน้องๆครับ ท่านจดหรือจำไว้ก็ได้นะฮะ เพราะว่าเรายังไม่ได้สอนวิชาโลกแต่นี่เบอร์ถามมาเราเลยตอบให้เพื่อท่านรู้ว่ามาดูช่องจิตจักรวาลแล้ววิชาโลกกับวิชาพระอาทิตย์เนี่ยเรามีสอนตลอดวิชาพระอาทิตย์ก็คืออนุตตรธรรมของพระบิดาเพราะพระอาทิตย์หรือพระสุริยเทพเป็นตัวแทนของพระบิดา นะในทางจิตวิญญาณส่วนตัวเรานั้นเป็นตัวแทนของพระบิดาในทางโลกในมิติของคนสองมิตินะฮะ ถ้าท่านได้ยินเสียงตอนนี้ก็คือข้างนอกฝนตกนะเสียงเป็น sound effect นะน่าจะเปิดเพลง Rhythm of the Rain นะฮะ <laughs> เอาไปแหละตอนท้ายนะครับนี่เป็นสไลด์สุดท้ายแล้วพี่น้องครับทนอีกแป๊บหนึ่งจัดเรียงลำดับเรื่องที่จะคิดเป็นประโยชน์กับทุกคนนะอย่ารีบนอนนะท่านจะมีประโยชน์นะคำสไลด์นี้สไลด์เดียวจริงๆครับการคิดที่มีประสิทธิภาพ จัดเรียงลำดับเรื่องที่จะคิดให้ได้ เรียงลำดับเรื่องที่จะคิด อย่างที่สอง เดี๋ยวก่อน จัดเรียงลำดับเรื่องที่จะคิดเพราะว่าบางทีท่านมีหลายเรื่องเนี่ย ท่านต้องเลือกเรื่องที่จำเป็นต้องคิดก่อน มาคิดก่อนเรื่องที่จำเป็นรองลงมาก็มาคิดทีหลัง โอเคไหม1 2 3 4แล้วคิดทีละเรื่องไม่ใช่คิดพร้อมกันทีเดียวหลายๆเรื่องการคิดของท่านจะไร้ประสิทธิภาพหมายความว่าอย่างนั้นนะอย่างที่สองนึกทีละเรื่องคิดทีละประเด็น เมื่อจัดเรียงลำดับเรื่องที่จะคิดแล้วท่านก็ต้องนึกทีละเรื่องแล้วก็แต่ละเรื่องที่นึกนั้นเอาเรื่องที่นึกมาคิดทีละประเด็น เห็นไหมฮะ ท่านต้องทำอย่างนี้ไม่งั้นไม่ได้เพราะจิตกับสมองของท่านมันทำงานได้ทีละอย่างแปลว่ามันนึกได้ทีละเรื่องมันคิดได้ทีละอย่างถ้าท่านเอาใส่เข้าไปเต็มไปหมด จิตของท่านจะนึกไม่ได้สมองของท่านก็จะใช้ปัญญาไม่ได้โอเคไหม จิตของท่านเนี่ยมันทำได้ทีละอย่างเช่นถ้าตอนท่านกำลังโกรธ พี่น้องกำลังโกรธ ขณะที่ท่านกำลังโกรธใครสักคนหนึ่งหันไปหาอีกคนหนึ่งที่กำลังเดินมาเป็นคนที่ท่านรักท่านจะสามารถแสดงอาการของคนที่มีความรักต่อคนที่รักได้อย่างสนิทใจไหมครับขณะที่ท่านกำลังโกรธเป็นฟืนกับไฟกับอีเวนนี่อยู่เนี่ยไอเวนนี่อีเวนเนี่ยโกรธอยู่เนี่ยและปรากฏคนที่ท่านรักเดินมาเนี่ยท่านจะสามารถแสดงความรักกับคนที่ท่านรักได้อย่างสนิทใจได้อย่างแนบเนียนไหมครับ ไม่ได้เพราะอะไรครับมันฝืนเนื่องจากจิตมันทำงานได้ทีละอย่างทีละเรื่องเพราะจิตเวลามันนึกเพื่อจะให้สมองคิดมันก็ต้องนึกทีละเรื่องมันการที่ท่านคิดแล้วไร้ประสิทธิภาพคิดไม่ออกหรือคิดได้แต่ปัญญาต่ำๆต้อยๆเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะท่านคิดตอนที่จิตท่านไม่สงบเป็นเพราะท่านดันเอาความคิดหลายเรื่อง มายัดเข้าไปในสมองของท่านในเวลาเดียวกันคิดพร้อมกัน หลายเรื่องไม่มีทางได้คำตอบนี่เราแนะหลักการให้นะไม่ใช่หลักกูนะหลักการเลยในการใช้สมองนะครับใช้จิตกับปัญญาเนี่ยต้องใช้อย่างนี้ เราเป็นผู้รู้เรื่องจิตสำนึกดีที่สุดในจักรวาล เรากล้ายืนยันไม่มีมนุษย์คนไหนในโลกรู้เรื่องจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกดีเท่ากับเรา เพราะเรามาเกิดเพื่อจะมาสอนพวกท่านที่เป็นมนุษย์เนี่ยสอนเรื่องนี้ เพราะจิตสำนึกของมนุษย์มันต่ำทรามมันต่ำตมโลกจึงมีภัยพิบัติเกิดขึ้นมากมายเพราะโลกเสียสมดุลถ้าจะพูดอีกนัยยะหนึ่งก็คือไม่เชื่อฟังพระพุทธองค์ดันไปเข้าใจว่าพระพุทธองค์เนี่ยเน้นเรื่องอริยสัจสี่แต่จริงๆพระองค์เน้นเรื่องธรรมจักรกัปปวัตนสูตรท่านรู้ไหม เรายังไม่อยากจะพูดมากเรื่องธรรมจักรไว้วันหน้าพระบิดาเมตตาถึงคิวให้สอนความรู้นี้เราจะนำมาสอนให้ท่านฟัง ว่าหมุนธรรมจักรคือหมุนยังไงทำไมต้องหมุนมันเกี่ยวกับโลกยังไงนะทำไมอ่ะไม่หมุนธรรมจักรเพราะจิตสำนึกต่ำทรามต่ำตมเนี่ยมันทำให้โลกเสียสมดุลเกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดเกิดดินฟ้าอากาศวิปริตแปรปรวนมันเกิดได้ยังไงอ่ะมันเกี่ยวกันยังไงเดี๋ยวเราจะมากระชากจิตสำนึกให้กับท่าน ติดตามรับชมทุกวันเสาร์ สามทุ่มครึ่ง แล้วติดตามข่าวคราวทาง Facebook วิสุทธิปัญญา นี่แล้วก็ Facebook มีอีกหลายอันนะเข้าถึงวิสุทธิปัญญาจะมีลิงก์ไป Facebook หน้าอื่นๆของเราอีกหลายอันนะ เราไม่อยากเสียเวลากล่าวตรงนี้ท่านสืบค้นได้นะนึกคิดให้ได้อย่างต่อเนื่อง อย่างที่4ครับอย่างสุดท้ายก็คือท่านต้องไม่ตีกรอบการคิดของตัวเองไว้ครับท่านที่ถามมานะฮะอย่าตีกรอบการคิดของตัวเองไว้ตัวคนที่ถามเนี่ยชอบตีกรอบการคิดของตัวเองคือกำหนดว่าภายในเวลาชั่วโมงหนึ่งกูต้องคิดให้ได้ ภายในเวลาไม่นานกูต้องคิดให้ได้กูต้องเอาคำตอบให้ได้ ถ้าตอบไม่ได้กูไม่ยอมแล้วได้คำตอบนะกูต้องได้คำตอบมากมายขนาดนี้ต้องอย่างนี้เท่านั้นเท่านี้จำนวนคำตอบต้องเป็นแบบนี้ความลึกซึ้งของตามคำตอบต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ภายในเวลาเท่านั้นเท่านี้มันต้องได้อย่างนี้ นี่คือการตีกรอบครับพี่น้องครับ ถ้าเราต้องการเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล หรือเป็นหนึ่งเดียวกับ chitchakraval หรือเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดา ไม่ว่าในการใช้ชีวิตประจำวันท่านต้องใช้เวลาของจักรวาลมันจะทำให้ท่านหยุดเวลาหยุดอายุขัยของท่านหยุดความหนุ่มความสาวของท่านไว้ตรงนั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งเพราะเวลาของจักรวาลเราสอนชาว chitchakraval ไปแล้ว อย่าไปนั่งดูนาฬิกาตลอดอู้แม่งจะตีสองแล้ว อู้ทำไมแม่งเมื่อไหร่จะเลิกมาอย่างเนี้ยเขาเรียกใช้เวลาทางกายภาพอายุสั้นทันทีเลยครับ เพราะอะไรเพราะว่า เวลาทางกายภาพมันจะเป็นจำนวนนับ จะนับเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเวลาของจักรวาลมันมีค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งคูณ อายุปัจจุบันท่านอายุ18 1คูณ18ได้เท่าไหร่ครับก็18นั่งชมรายการนี้อยู่5ชั่วโมงก็ท่านก็อายุ18ถ้าท่านนั่งฟัง3วัน3คืนแล้วไม่ได้ลุกไปไหนนะจิตใจอยู่กับ chitchakraval เนี่ยนะท่านมีความรู้สึกแป๊บเดียวนั่ง3วัน3คืนเพราะภารกิจตรงนี้ยังไม่จบเท่ากับว่าไอ้3วันก็คูณกับ1นะ3วันเนี่ยมันก็คือ1 1ก็เท่ากับคูณอายุ18ปีท่านฟังตอนอายุ18ปีแต่ฟัง3วัน3คืนนะท่านใช้เวลาไปไม่ใช่3วัน3คืนท่านใช้เวลาไปเท่ากับ1 1คูณอายุ18ท่านก็อายุ18นี่คือหนุ่มยาวสาวนานนี่ก็เหมือนกันนะครับเวลาคิดก็อย่าไปตีกรอบถ้าตีกรอบนี่แสดงว่าท่านอยู่ในโลก ท่านถูกโลกหุ้มไว้ถ้าตีกรอบแสดงว่าท่านมีอนันตจักรวาลตีกรอบท่านไว้ ท่านก็เหมือนกับอยู่ในกะลา เป็นกบที่อยู่ในกะลาอยู่ในอนันตจักรวาลหรืออยู่ในจักรวาลโลก ท่านต้องทำตัวให้เวิ้งว้างว่างเปล่า นั่นแปลว่าท่านทำตัวเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลทำตัวเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกับ chitchakraval พอท่านเป็นหนึ่งเดียวกับ chitchakraval นะความรู้ต่างๆที่อยู่ในจักรวาลอันไพศาลเนี่ยนะซึ่งเป็นความรู้ที่อยู่เหนือหรือนอกระบบโลกอ่ะมันจะมีองค์ความรู้อยู่เต็มไปหมด มันก็จะพรั่งพรูเข้ามาหาตัวท่านในทันทีที่ท่านสั่นสะเทือนเพื่อการคิดท่านก็จะเป็นคนที่มีความคิดที่แยบคายแยบยลยอดเยี่ยมเหนือกว่าความคิดของมนุษย์คนอื่นๆที่เขาคิดในเรื่องเดียวกับท่านนะครับ ถ้าเราไม่มีปัญญาปาฏิหาริย์เราคงสอนท่านไม่ได้ คำถามนี้ไม่ใช่ตอบง่ายๆนี่เราตอบท่านแล้ว4ข้อ ถ้าใครต้องการเห็นชัดๆนะครับเดี๋ยวเราจะทำให้ ตอนนี้เห็นชัดยังครับ ใช่ไหมเราให้ขึ้นเต็มๆนะการคิดที่มีประสิทธิภาพคือจัดเรียงลำดับเรื่องที่จะคิดนึกทีละเรื่องคิดทีละประเด็นนึกคิดให้ได้อย่างต่อเนื่องไม่ตีกรอบการคิดของตนไว้ ชัดเจนไหมครับพี่น้องครับ <coughs> นะ <coughs> กลับมาที่เรา <coughs> ก็เอาเท่านี้นะเอาเท่านี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าธรรมะบทที่ชื่อว่า กาลามสูตรศาสตร์แห่งกาลามสูตรที่เรานำมากล่าวเป็นความรู้หรือเป็นวิชาโลกเราขออนุญาตกล่าวในพระนามของพระเจ้ากล่าวในพระนามของพระองค์เพื่อสนับสนุนว่า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นพระศาสดาที่สำคัญอันยิ่งยวดของโลก ที่ทรงกล่าวอะไรต่ออะไรไว้เยอะแยะแต่ไอคนนำทางตาบอดมันตาบอดเพราะมันขาดปัญญา จึงไม่สามารถนำเอาธรรมะหรือสัจธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้เนี่ยมาวิเคราะห์มาสังเคราะห์เพื่อแบ่งปันต่อพี่ๆน้องๆที่เป็นมนุษย์ มาสอนอย่างเดียวให้นั่งกรรมฐานนั่งหลับตาเดินจงกรม แต่ไม่เคยติดอาวุธทางปัญญาให้ต้องเชื่อตามพระคัมภีร์แล้วคำสอนทั้งหมดท่านสังเกตดูได้เลยสอนแต่เรื่องวิเคราะห์จิต สอนแต่เรื่องจิต แต่ถามจริงๆครับฆราวาสทั้งหลายเนี่ยนะเขามีเวลามานั่งส่องจิตไหมฮะเวลาทำมาหากินเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือมีเวลามาส่องจิตตัวเองไหมครับ เวลาเป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจมีเวลามานั่งส่องจิตตัวเองไหมครับเขามีหน้าที่ส่องจิตลูกค้าไม่ใช่ส่องจิตตัวเองเพราะฉะนั้นเวลาสอนต้องสอนติดอาวุธทางปัญญาให้รู้ความจริงคืออะไรสัจธรรมคืออะไรหลักการในการดำเนินชีวิตเพื่อการหลุดพ้นคืออะไรเรารู้ครับว่าท่านสอนไม่ได้เพราะท่านไม่รู้ว่าจะหลุดพ้นนั่นคือทำยังไงถ้าหลุดพ้นได้คงไปกันหมดแล้วครับทุกวันนี้ยังติดกันอยู่เนี่ยเป็นพันๆปีก็ยังวนเวียนอยู่ตรงนี้ยังขึ้นเขาวงกตรถเลี้ยวขึ้นเขาพระสุเมรุก็วนๆอยู่ตรงนี้ เพราะหลงทางนิพพาน มันจะใจกว้างแล้วไม่อคติกับ chitchakraval ไม่ปฏิเสธ chitchakraval ว่ามาทำลายศาสนาเราบอกแล้วว่าเราไม่มาทำลายศาสนาไหนทุกศาสนาดีทั้งหมด วันนี้ก็สรรเสริญพระพุทธองค์เอาไว้เยอะแล้วนะครับเพื่อเป็นหลักฐานว่าเราไม่ได้เหยียบย่ำศาสนา เรามายกย่องไอ้คนเหยียบย่ำศาสนาก็คือไอ้คนที่อ้างว่าตัวเองอ่ะอยู่ในศาสนานี้ แล้วทำลายซะเองด้วยความโง่ด้วยความไม่รู้ แล้วไปเที่ยวว่าคนอื่นเขานะเอาเป็นว่าเอาเท่านี้ อีก5นาทีตีสองนะเราไม่เอาตีสองครึ่งเหมือนทุกครั้งเอาตีสองนะตีหนึ่งครึ่งถึงตีสองประมาณเนี้ย4ชั่วโมงโดยประมาณพอละเนี่ยหวังว่าพี่ๆน้องๆในนรกก็คงจะได้ประโยชน์ พี่ๆน้องๆที่หลุดลอยไปบนสวรรค์เราบอกแล้วนะว่าประตูสวรรค์มายาถูกปิดอยู่ที่ข้างนอก ท่านต้องมาถ้าท่านสำนึกได้ท่านต้องมายืนรอยืนอที่ด้านหลังประตู เพื่อให้พระบิดาทรงพิจารณาว่าใครจะได้ผ่านพ้นใครจะได้หลุดพ้นออกมาหลุดพ้นออกมาเพื่อจะไปในเส้นทางนิพพานที่ถูกต้อง ตามมรรควิถี chitchakraval และไอ้คนที่ยังโง่อยู่ยังงมงายอยู่ยังดื้อรั้นด้วยมิจฉาทิฏฐิอยู่ ยังปฏิบัติแบบเดิม ยังเชื่อแบบเดิมยังทำตัวแบบเดิมแปลว่าต้องการจะตายแล้วต้องมาเปิดประตูสวรรค์มายาเราบอกท่านไปเลยนะท่านอย่ามาประตูนี้เลยประตูนี้ถูกล็อกลั่นดานไว้แล้วท่านเข้าไม่ได้ครับ ท่านไปไม่ได้ครับมีประตูเดียวที่จะกลับมาคือมาเป็นมนุษย์โลกอีกแต่ไม่ทราบว่า ทูตสวรรค์ที่เฝ้าประตูของมิติโลกนั้น จะยอมให้จิตวิญญาณของท่านกลับผ่านเข้าไปในประตูของมิติโลกอีกเปล่าเพราะมันเป็นโลกยุคพลังงานใหม่ที่ผู้ที่จะผ่านเข้าไปได้เป็นเด็กๆที่มาจากฟ้าสีครามเป็นเด็กๆที่เป็นดวงจิตวิญญาณหรือดวงจิตธรรมยานที่ไม่เคยมาเกิดเป็นมนุษย์มาก่อนนะ ไม่ใช่ไอ้พวกที่เกิดเป็นมนุษย์แล้วตายแล้วจะได้กลับเข้าไปสู่ประตูนั้นนะต้องเป็นคนพิเศษเท่านั้นคนพิเศษจะมีสองพวกพวกหนึ่งคือไม่ต้องตายสามารถอยู่ในระบบโลกต่อยังไม่ต้องไปยังไม่ต้องนิพพานหลุดพ้นเพื่อช่วยพระบิดาและช่วยงานเรา เมื่อชำระโลกเสร็จแล้วจะมีคนตายเยอะโลกเราเนี่ยจะเสียหายหนักต้องกำจัดขยะปฏิกูลทุกเรื่องแม้กระทั่งซากศพ มันคนที่อยู่เนี่ยมีงานหนักต้องทำ มันเป็นอย่างนั้น เนี่ย เราก็เลยอยากจะบอกท่านนะ ว่าอยู่กับโลก ก็คือ ต้องมีชีวิตรอดแล้วอยู่กับโลกประเภทตายแล้วกลับมาเกิดเป็นมนุษย์โลกอีกจะมีจำนวนน้อยมากยกเว้นผู้ที่นิพพานดิบได้แล้วและนิพพานจริงได้แล้วร้องขอต่อพระบิดาผ่านเราในขณะที่ทำสามเหลี่ยมกับพระองค์นะว่าจะขออนุญาตกลับมาเกิดเป็นมนุษย์โลกในยุคพลังงานใหม่อีก ก็ทูลขอต่อพระบิดาได้เพราะโลกนี้เป็นโลกเสรี แต่ถ้าท่านมีคุณสมบัติไม่ลงตัวไม่เหมาะสม พระองค์ก็ไม่สามารถจะอนุญาตให้ท่านกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ในยุคพลังงานใหม่ได้ เพราะรักษาชีวิตตัวเองไว้อยู่กับเราเพื่อช่วยโลกต่อไปเมื่อหลังจากสิ้นยุคแล้วหลังจากยุคโลกเข้าสู่ยุคพลังงานใหม่แล้วดีไหมนะลูกกราบพระบาทขอพระทัยพระบิดาองค์ chitchakraval พระผู้เป็นเจ้าเหนือสิ่งทั้งปวง กราบพระบาทขอพระทัยพระองค์และพระเชษฐาที่ทรงเมตตาร่วมกันทำสามเหลี่ยมนะศักดิ์สิทธิ์เพื่อจะนำเอาบทเรียนที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่มนุษย์เราเนี่ยใช้ผิดแล้วเหลวไหลมากนะเอากาชามาสูตรมาบิดเบือนนะกาลามสูตรของพระพุทธองค์วันนี้ลูกได้ทำหน้าที่โดยที่พระพุทธองค์เนี่ยถ้าทรงรับรู้อยู่เบื้องบนก็จะทรง มีพระปิตินะมีมหาปิติว่า ความจริงได้ปรากฏบนโลกนี้แล้วแสงสว่างได้เกิดขึ้นบนโลกนี้แล้วโดยมีป.วิสุทธิปัญญาหรืออาจารย์ปริญญาตันสกุลได้ทำหน้าที่นะรับสื่อพระโอวาทจากพระบิดามาตรงนี้กราบพระบาทพระบิดาถ้าพระองค์จะทรงพระเมตตาประทานความรัก ให้กับพี่ๆน้องๆจำนวนทั้งสิ้น 261 ท่านที่ติดตามชม Facebook สดๆอยู่ในขณะนี้ส่วน YouTube จะมีเท่าไหร่ลูกไม่อาจมองเห็นได้ก็มีเท่าไหร่ก็ขอพระบิดาทรงเมตตาประทานรางวัลพิเศษให้กับพี่ๆน้องๆที่รักดีใฝ่ดีและร่างกายแข็งแรงมีสมาธิตั้งมั่นจดจ่อกับพระโอวาทของพระองค์ทุกถ้อยพระวจนะที่พระองค์ทรงสื่อมาผ่านลูกถึงแม้วันนี้ลูกเสียงแหบคำพูดจะไม่ไพเราะลูกกราบพระบาทพระบิดาทรงโปรดเมตตาประทานพระพรอันศักดิ์สิทธิ์ให้นะด้วย ก้อนความรักก้อนใหญ่ที่จะให้พี่ๆน้องๆของลูกได้รับพระพรอันประเสริฐในทุกสิ่งที่พี่ๆน้องๆของลูกปรารถนาถ้าเป็นสิ่งที่ดีงามขอพระบิดาทรงเมตตาเป็นพิเศษด้วย ลูกกราบพระบาทขออภัยโทษต่อพระองค์ด้วยถ้าหากว่าการกล่าวพระโอวาทในพระนามของพระองค์วันนี้มีการกล่าวอะไรที่ผิดพลาดเป็นการก้าวล่วงจ้วงจาบผู้ใดที่ทำให้เขาเสียสมดุลขอพระบิดาทรงโปรดเมตตาประทานโมฆะกรรมให้กับลูกด้วยเพราะลูกไม่ได้เจตนาแต่ถ้าเขาเสียสมดุลขอพระบิดาทรงให้อภัยโทษกับลูกด้วยอย่ามีเวรมีกรรมกับมนุษย์คนใดเพราะลูกปรารถนานิพพานในภพชาติสุดท้ายนี้เช่นกันครับ ขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนที่กำลังเดินทางอยู่และติดตามชมเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ นะกราบพระบาทขอพระทัยพระบิดาจนกว่าจะพบกับพี่ๆน้องๆทุกคน นะทุกท่าน กันใหม่นะจนกว่าจะพบกันใหม่โอเคไหมจนกว่าจะพบกันใหม่เนาะ ราตรีสวัสดิ์ครับ